พลพรรคนักปรุง plus
เรามาเริ่มจากการปอกเปลือกนะครับแอปเปิลเขียวก่อนนะครับ จริงๆเปลือกแอปเปิลเขียวเนี่ยก็สามารถทานได้นะครับแต่ว่าสำหรับเมนูนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ปอกเปลือกออกเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นแบบเป็นเยื่อๆนะครับเวลาที่เราทานก็จะรู้สึกไม่ค่อย ละมุนลิ้นเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาหั่นเป็นลูกเต๋าไว้นะครับกระทะร้อนดีแล้วนะครับเราใส่เนยลงไปเนยละลายแล้วนะครับเราก็เอาแอปเปิลที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยผัดพอให้ตัวเนยนะครับเคลือบแอปเปิลทั่วๆนะครับจากนั้นผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแอปเปิลเราเริ่มนุ่มลงผมใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ maple syrup นะครับจากนั้นครับเราจะใส่อบเชยลงไปนะครับวันนี้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ McCormick นะครับเป็นอบเชยในรูปแบบแท่งนะครับหรือว่า stick pack 1ซองนะครับจะมีปริมาณ3กรัมหรือว่า1ช้อนชาทำให้เราได้กลิ่นหอมแล้วก็ความสดใหม่ในทุกครั้งที่ต้องการใช้ครับครึ่งซองนะครับอีกครึ่งซองที่เหลือเดี๋ยวจะมาใส่ตัวแพนเค้กกันทำการคนให้เข้ากันนะครับ พอได้ที่นะครับแอปเปิลเรานุ่มดีผมก็ยกออกจากเตาได้เลยนะครับไปวางพักให้หายร้อนก่อนจะทำการแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับสูตรนี้นะครับเราจะใช้ไข่แดง2ฟองไข่ขาว3ฟองนะครับนมสดนะครับน้ำมันพืชเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะร่อนแป้งเค้กนะครับผงฟูครับเกลือนะครับเล็กน้อย อบเชยนะครับที่เมื่อกี้เราแบ่งเอาไว้ครึ่งซองนะครับงั้นนะครับเราตีให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่กลิ่นนะครับเป็น vanilla extract ของ McCormick ครับ เราจะทำการตีไข่ขาวนะครับพอเริ่มเป็นฟองนะครับผมจะใส่ cream of tartar ลงไปนะครับ ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายตามลงไปนะครับ นี่ครับเราตีแบบตั้งยอดแข็งนะครับหรือว่า hard peak ครับจากนั้นนะครับผมจะแบ่งไข่ขาวมาส่วนหนึ่งนะครับมาผสมกับตัว ส่วนผสมไข่แดงของเรานะครับผสมไข่ขาวลงไปนิดนึงก่อนนะครับให้มันเริ่มแบบว่าคลายตัวนะครับพอเริ่มละลายดีแล้วนะผมจะตักไข่ขาวนะครับ เข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็คนไปเบาๆนะครับตะล่อมเข้ากัน เทส่วนผสมนี้นะครับกลับลงไปในชามที่เราตีไข่ขาวนะครับตะล่อมให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพอตะล่อมพอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เอามาใส่ถุงบีบนะครับพักไว้ก่อนนะครับเราจะมาตั้งกระทะกัน ครับตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับผมเช็ดน้ำมันนะครับออกแล้วก็ทำการบีบนะครับ ปิดฝาไว้นะครับจับเวลาประมาณ2นาทีนะครับ ผมจะทำการประกบ2ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับใส่น้ำเปล่าลงไป1ช้อนชานะครับ แล้วก็ปิดฝา โอเคครับครบเวลาแล้วนะครับ แล้วก็รีบตักเสิร์ฟนะครับ แอปเปิล cinnamon ของเรานะครับราดลงไปแล้วส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเล็กๆนะครับเอาไว้เสิร์ฟคู่กันมันก็โรย icing ตกแต่งนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวแอปเปิล cinnamon ตัวนี้นะครับเอาไปกินคู่กับวาฟเฟิลก็อร่อยเหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราในชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ